ผมโอเคสวัสดีครับผมนะครับผมก็ วันนี้หลังจากที่ทำการแก้ไขนะครับผมตัวลู่วิ่งยี่ห้ออะไรนะผม คือมันเป็นสินค้า OEM นะครับผมก็จะอยู่ในกลุ่มพวกเครื่อง
มันไม่เชิงว่าเสื่อมสภาพก็คือกระดานมันชื้นนะครับพอกระดานชื้นปุ๊บมันพองในตัวของมันแล้วก็ทำให้ตัวเนื้อไม้เนี่ย เกิดการแยกคือเวลาวิ่งหรือเดินเนี่ยมันจะกด
เรา
มันจะหน่วงเอาไว้นะครับมันจะหน่วงเอาไว้นะครับผมมันก็เลยทำให้ตัววงจรเนี่ย error นะครับผมตอนนี้ก็จะเปลี่ยนวงจรใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่ากลัวว่าถ้าซ่อมไปแล้วเนี่ยอายุการใช้งานมันก็จะใช้งานได้ไม่นาน
นะครับผมแล้วก็สตาร์ทนะครับผมเสร็จเพิ่มความเร็วไปที่ 2.0 ขึ้นบนนะครับ 2.0 ขึ้นบนนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วเอ้ยไม่ใช่สิเพิ่มความเร็วที่ 2.0 ขึ้นบนถูกแล้วนะครับแล้วก็ดูเวลา 10 วิเป็นอย่างน้อยนะครับ ทำแบบนี้ทุกครั้งเนี่ยมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวมอเตอร์นะครับผมมอเตอร์มันจะไม่กระชากเริ่มแรกตอนที่เวลาเราใช้นะครับผม เร็วไป ไม้ปกติเนี่ยมันใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับผมถ้าหากว่ากรณีไม้ใหม่เนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีก่อน ทำให้ตัวหน้าไม้เนี่ยเรียบหรือลื่นไปเลยก่อนนะครับผมเบื้องต้น แต่ว่าแต่ละระดับของแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้อเนี่ย องศามันจะไม่เท่ากันนะครับผม มันคำนวณไปถึงตัวความยาวของตัวเครื่องด้วยนะครับ